ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์ร้าน IDO Mobile Service นะครับอ่าวันนี้เรามาดูกันนะครับอีกหนึ่งอาการนะครับอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone X นะครับเป็นรุ่น iPhone X อ่าลูกค้านำเครื่องนะครับเข้ามาตรวจเช็คนะครับอ่าตัวเครื่องไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้นะครับหรือว่าเลื่อนหน้าจอไม่ไปทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับทางร้านจริงๆมีการแกะอ่าแกะเช็คคร่าวๆแล้วพบว่าเกิดจากตัวบอร์ดนะครับเปลี่ยนจอไม่หายก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะคร่าวๆอ่ะอันนี้นะครับมีการไขน็อตไขอะไรแล้วนะครับ อ่ะดูอีกทีนะครับสัมผัสหน้าจอ ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองจอกันดูนะครับให้เห็นกันไปเลยนะครับอันนี้มีการไขน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆเครื่องตัวนี้นะครับกินกระแสก่อนออนด้วยนะครับน่าจะเกิดจากตัว ไอ ซี นะครับมีปัญหา เดี๋ยวผมให้ดูนะครับการกินกระแสก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองจอต่อให้ดูเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับปกตินะครับเครื่องนะครับถ้าเสียบขั้วแบตนะครับหรือว่าเสียบสาย supply เข้าไปใหม่นะครับเครื่องจะต้องไม่กินก่อน on แบบนี้นะครับเครื่องต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะอันนี้เสียบเข้าไปนะครับกินก่อนนะครับคิดว่าน่าจะมี ไอ ซี ตัวไหนโหลดหรือว่าตัวไหนช็อตอยู่นะครับ อ่ะเรามาลองจอกันต่อนะครับ ก็ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับเปลี่ยนจอแล้วไม่หายส่วนใหญ่ก็เกิดจากตัวบอร์ดมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอบูตเข้าหน้าเมนูก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเครื่องนี้บูตค่อนข้างนานนะครับ อ่ารอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเข้าหน้าจอได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ ลองสัมผัสดูนะครับเลื่อนไม่ไปเหมือนกันนะครับ เลื่อนหน้าจอไม่ขึ้นนะครับเลื่อนหน้าจอไม่ไปเลยแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ เกิดจากตัวบอร์ดมีปัญหานะครับต้องซ่อมที่ตัวบอร์ดกรณีจุดเสียไม่ซ้ำซ้อนใช้เวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันระหว่างในการทำนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านจัดการซ่อมตัวบอร์ดเดิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนะครับสัมผัสได้ปกติแล้วนะครับ ทุกจุดนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เกิดจากตัว ไอ ซี ทัชเสียเลยนะครับ ต้องเปลี่ยน ไอ ซี ทัชใหม่นะครับ อ่าหรือว่าเป็น ไอ ซี ควบคุมระบบไฟนะครับ ที่มาสั่งการนะครับ ให้จอสามารถเลื่อนได้นะครับ อ่าก็ตอนนี้นะครับ เลื่อนได้ปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมา test ฟังก์ชันกันดูนะครับ กล้องหลังคูณหนึ่งคูณสอง กล้องหน้า ไฟแฟลช เพิ่มแสงลดแสง ลดเสียงเพิ่มเสียง เปิดปิดสั่น ใส่ซิมมีสัญญาณนะครับ โทรออกดู อ่าเปิด speaker นะครับ
เอ ไอ เอส Contact Center ยินดีให้บริการ
ครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นนะครับ Wi-Fi เจอสัญญาณปกตินะครับ บลูทูธเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ระบบเสียง มีอยู่นะครับ เช็คสุขภาพแบตเจอนะครับ สแกนใบหน้า สแกนใบหน้าได้อยู่นะครับ ก็เครื่องนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รวมทั้งระบบสัมผัสนะครับ ที่ลูกค้ามีปัญหาซ่อมเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้านะครับใช้ iPhone นะครับ ตั้งแต่ตระกูล iPhone X เป็นต้นไปนะครับเจออาการนะครับสัมผัสหน้าจอไม่ได้สักจุดนะครับ หรือว่าเลื่อนหน้าจอไม่ไปเลยนะครับถ้าลองเปลี่ยนจอแล้วก็ยังเป็นอาการเดิม ส่วนใหญ่จะเกิดจากตัวบอร์ดนะครับ ยังมีโอกาสซ่อมได้อยู่นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลย ร้าน iDo Mobile Service เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ อ่าผมช่างเบียร์นะครับยังไงฝากลูกค้านะครับ กดติดตามกดถูกใจช่อง YouTube เพจ Instagram และ TikTok ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเค